ไทยและกัมพูชาเริ่มต้นการถอนอาวุธหนัก 3 ระยะเพื่อสร้างเสถียรภาพชายแดน การประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค RBC ของกัมพูชาและไทย ที่จังหวัดอุดรมีชัย มีการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค RBC ของกัมพูชาและไทย ซึ่งเป็นการประชุมพิเศษ เพื่อสัมภาษณ์เกี่ยวกับการถอนอาวุธหนักและอาวุธทำลายล้างสูงระหว่างภูมิภาคทหารที่ 4 ของกัมพูชาและกองทัพภาคที่ 2 ของไทย การประชุมนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมความโปร่งใส และความไว้วางใจทั้งสองประเทศตกลงดำเนินการถอนอาวุธหนักแบบเป็นระยะ Phased Removal ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ประเภท A ระบบจรวดหลายลำกล้อง ประเภท B ระบบปืนใหญ่ทุกชนิด ประเภท C รถหุ้มเกราะและรถถัง ระยะการถอนอาวุธ ระยะที่ 1 1-21 พฤศจิกายน 2568 ระบบจรวดหลายลำกล้อง ระยะที่ 2 22 พฤศจิกายน ถึง 12 ธันวาคม 2568 ระบบปืนใหญ่ทุกชนิด ระยะที่ 3 13-31 ธันวาคม 2568 รถหุ้มเกราะและรถถัง การตรวจสอบและความโปร่งใส ทุกขั้นตอนอยู่ภายใต้การตรวจสอบของคณะผู้สังเกตการ AOT เพื่อความโปร่งใส และตรวจสอบได้ การสื่อสารและความสัมพันธ์ ทั้งสองฝ่ายยืนยันเจตนารมณ์ที่จะปฏิบัติตามผลการประชุม GBC และหลักการที่ได้ลงนามไว้ร่วมกันอย่างเคร่งครัด พร้อมตกลงเผยแพร่รายงานความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อสาธารณะและย้ำว่า หากฝ่ายใดปกปิด หรือบิดเบือนข้อมูลจำนวนหรือประเภทของอาวุธถือเป็นการแสดงถึงความไม่จริงใจ ในการฟื้นฟูเสถียรภาพและความสัมพันธ์อันดี กองทัพภาคที่ 2 ระบุว่าการดำเนินการทุกขั้นตอนตั้งอยู่บนพื้นฐานของอธิปไตย ผลประโยชน์ของชาติและความปลอดภัยของประชาชน โดยมุ่งสร้างสันติภาพ และความร่วมมืออย่างยั่งยืนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา